สวัสดีจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า มื้อนี้เฮามาบุญกฐินวัดหนองเหล็กจ้า เดี๋ยวสิไปล่ำแล้วเด้อจ้า กลองยาวเนาะ ของโรงเรียนบ้านหนองห้างจ้า
ก็จะได้แห่รอบ ปฏิบัติธรรมราชพรหมยานหนองเหล็กอีกสามรอบนะครับ แจ้งให้กับทางคณะเจ้าภาพผ้าไตรนะครับ แจ้งรายชื่อให้ท่านได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายชื่อของคน ขอให้พี่น้องมาเพิ่มเติมได้นะครับ ก็รายชื่อให้กับพี่น้องในช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ไตรเอกนะครับ ก็จะเป็นของทาง สส. อาจพล สารโคตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษ เขต 8 พรรคภูมิใจไทย ไตรรองนะครับ ก็จะเป็นทางท่านอาจารย์วิชัย สวงศ์ ไตรรองอีกไตรหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางท่านกำนันพงศรินทร์ สายสุดนะครับ นี่คือไตรเอกไตรรองนะครับ ส่วนเจ้าภาพรองลงมา บาทนะครับ นางสาววิลาสินี ศรีศรี นางทองเบี้ย นามวงศ์ นางละอองดาว นามปัญญา คุณแม่สุภาพร ชัยบำรุง คุณพ่อวีรศักดิ์ คำแสง คุณยายบุญเพ็ญ แสงขยับ คุณบุญรอด คำพงษา คุณแม่แก้ว คำศรี คุณพ่อประสิทธิ์ เสาสิริ คุณอดุล สิงห์เจริญ คุณแม่ศรีทองพิลา นางมะลิ สุขขาย คุณแม่กองแก้ว วงศ์พันดี เดินทางมาถึงประมาณ 10 โมงนะครับ ในช่วงนี้เวลา 9 โมงแล้วอยู่ที่
จ้าสวัสดีจ้า จ้าเฮากะจ้า เฮากะมาครบ
เชิญยินดีต้อนรับ
รอบ อุโบสถเนาะ ครบสามรอบแล้วเฮากะเข้ามาในอุโบสถจ้า เพื่อจะมาทำพิธีจ้า อัปปลาน้องหางได้แฟน จะเหลือแล้วคะ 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 เอาเลยค่ะ
ใครนะ บ่ได้เบิ่งเพิ่นเด้อ เพิ่นอยู่ชั้นใดบ่ ป.4
อ้าว บัดนี้ เตรียมรับศีลรับพรเด้อ คนสวย คนสวยมากับแม่ หยังน้อทางนี้ ใส่เงินบ่จ้า โอ้ หลายๆ สาธุ สาธุนำกันเด้อจ้าเด้อ
ขณะนี้ บัดนี้ขบวน
ครูน้อย ใส่หนูมาอีหยัง
กฐินสามัคคีของชาวบ้านหนองห้าง ครับ ขณะนี้ก็เคลื่อนขบวนเข้ามาถึงภายในบริเวณศาลาปฏิบัติธรรมราชพรหมยานหนองเหล็กเป็นที่เรียบ
นี่คือนางรำของเรานะคะ นางรำพจมานสว่างวงศ์ อดีตนางรำ ข้างในเต็มแล้วเนาะพี่ติ๋วเนาะ
ข้างในเต็ม
ข้างในเต็มเราก็มานั่งรออยู่ข้างนอกจ้า สสแน่นก็มาเนาะ ถ่ายคลิปให้มันได้หลายๆ ก่อน พี่ หวัดดีจ้า ใส่หลานบ่
หลานลูก
อ๋อ โอ้ หลานลูกเพิ่น ครูน้อย ร้อยเอ็ดจ้า จ้า ครูน้อย 101 จ้า ฮะ มาอยู่ใหม่ดิจ้า 10 ปีละจ้า มาอยู่ใหม่ได้ 10 ปี
ตลาดนัด
จ้าท่านสสของเรารูปหล่อมากค่ะ
อันนี้ยูทูบเบอร์ค่ะยอดติดตามเยอะมาก
จ้า ค่ะยูทูบเบอร์ค่ะจ้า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  ค่ะสสเรารูปหล่อนายกก็รูปหล่อเหมือนกันค่ะ
หนูหัวออกกันที่เดียวนาน เดี๋ยวก็สิว่าบ่ฉันบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งหน้าบ่ได้อยากเบิ่งหน้า
ขณะนี้ก็เกือบจะได้เวลาที่จะเข้าสู่บทพิธี
จ้านายกอ้นสสแล้วก็เมื่อแล้วจ้ะ
รอพระคุณเจ้า
บ่โอ้ตาตีแล้วล่ะเรามาเนาะ
สักครู่ กรุณาเป็นไปตามกำหนดการที่กระผมได้ประกาศได้ แจ้งให้ท่านที่เคารพทราบนะครับ
ไปลูกไป ไปเสิร์ฟน้ำน้ำค่ะน้ำครับ พูดเพราะๆนะลูกนะจากน้ำไม่หวานมันก็จะหวานนะลูกนะ น้ำครับน้ำค่ะย่อตัวลงด้วยลูกย่อด้วยนะคะ น้ำไหมคะ ถวาย ผ้าไตรผ้าหยังแล้วก็เฮาก็ พระเพิ่นก็ให้น้ำมนต์เนาะ
ทุกท่าน
เจริญพุทธมนต์
กรุณานั่งประจำที่ก่อนนะครับ
ให้อยู่ดีมีแห้งจ้าจ้า
ต่อไปกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธาญาติพี่น้องของเรามาร่วมทำบุญก็รู้สึกว่า โซ สุขสุขนิดหนึ่ง
โอ้ได้กล้วยงามจ้ะนี่
เราได้ฟังนะครับ เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน
เหลือบ่ คือได้กล้วยงามคักแท
ได้ร่วมกันพัฒนาโดยเฉพาะลูกหลาน
้ โอ้แม่ตอมก็ได้กล้วยงามจ้ะนี่
ของเราชาวบ้าน ในพื้นที่ก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกัน
โอ้ อันสุกแล้วก็มี
ร่วมแก้ปัญหาร่วม พัฒนาสถ ศึกษา ให้ เจริญรุ่งเรือง
ได้อะไรบ้างป้า ได้อะไรบ้าง ได้กล้วยเหรอคะ กล้วย ได้หยังแล้ว ได้กล้วย โอ้ บักนาวบ่มีคนแย่งกันเลยเนาะ บักนาว เออ บ่มีผู้ใดอยากได้บักนาวบ่ ได้บักฮุ่งแล้วก็เอาบักนาวนำได้จ้า มีแต่คนอยากได้บักกล้วย มีแต่คนนั่นอยากได้กล้วย
บ่ได้บอกได้ ย่างเข้ามากินกล้วยเสร็จแล้วย่างมาหยิบ
มันคือมืดแท้บุ กล้องแม่คือมืด
ลงแถว ไปโลกจันลงแถว
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า ครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า บ๊ายบายจ้า